ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มกำลังบอกตัวเองว่าไม่ถอย สองมือสองเท้าเรายังมี และเอาชนะหัวใจของตัวเอง เพื่อสิ่งที่ปรารถนา ทุกอย่างมันต้องได้มาเพราะตัวเอง ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มกำลัง บอกตัวเองว่าไม่ถอย สองมือสองเท้าเรายังมี และเอาชนะหัวใจของตัวเอง
ให้เอิ้นอายเอิ้นอายให้พี่พี่ให้เอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลุงลุงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจเอิ้นตัวเองเมื่อ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต้นน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พามาดูทีมงานรถดำครับ หลังจากดูรถเกียร์แล้วเรามาดูรถดำกันเลยครับผม น่าจะ2 สัปดาห์เนาะเว้นไป วัดงานเทดินครับ มาแล้วอู้มาคู่ครับ คันแรกก็ตัวใหม่ครับ คันนี้เป็น ฮีโน่โดมิเนเตอร์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยฮีโน่ของเราครับผม เครื่อง 145 คันนี้ไม่ใช่ 175 ขับคนขับเมื่อกี้แล้วนี่คันหลัง มาแล้วโดมิเนเตอร์ มาไปแล้วมาแล้ว ตัวใหม่ครับตัวนี้ จะไหวไหมครับ ทางก็ทำทางแล้วตอนนี้ ทำทางเป็นที่เรียบร้อย นี่ ไปแล้ว นี่ดูหกตัว อ้ออ้อ นี่ครับ คัน นี่คันแรกครับ นี่เดี๋ยวเราทำทางรู้สึกว่าจะต้องทำทางก่อนนะครับตอนนี้ คันแรกก็โดมิเนเตอร์ครับ ฮีโน่ตัวใหม่รุ่นใหม่ของฮีโน่ครับคันนี้ ถ้าตัวใหม่เนี่ยจะ เอา นี่เกือบไม่รอด โอเคครับเรียบร้อย โอ้ <laughs> เรียบร้อย โอเค สุดยอด ตัวนี้กี่แรงนี่ ตัวนี้กี่แรงอะ210อ๋อ ตัวนี้210ครับผม เดี๋ยวเรามาดู145ครับฮีโน่ อีกหนึ่งคันนะผมนุ่น รอ standby อยู่นู่นนะเดี๋ยวรอกันเลยครับผม คันนี้เป็นคนภาคกลางครับคันนี้ขับ <laughs> ดำเนินการโดยรถไถคูโบต้า M70 แรงม้าครับคันนี้ เดี๋ยวจะต้องทำทางก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้วิ่งดินสะดวกครับผมนี่ครับ เดี๋ยวทำทางให้เรียบเนียนเลยครับ มาครับฮีโน่ครับโน่อีซูคันนู้นก็มาแล้วนี่คันนี้ถ่ายแล้วนู่น อยู่กับทีมงานพี่ตั้มเองครับ ทีมงานที่ว่าคลิปที่แล้วเลยครับที่ผมถ่ายไปอะแต่ว่ามีคันใหม่บางคันมาครับผม ของคลิปนี้ คันแรกก็จะเป็นฮีโน่145ครับผม ไปเลย ปึ๊บปึ๊บไป แหมแรงจริงครับฮีโน่ของเรานี่ โอ้ ปึ๊บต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 ึ๊บ แหม ตามมาด้วย FRR 210นะครับคันนี้ตัวแรกเลยครับไปถามคนขับมาแล้วไม่ได้แปลงกระจกครับคันนี้ เป็นตัวแรกของอีซูครับ แหมจะไปไหวหรือเปล่า สบายสบาย มาเดี๋ยวเรามาดู145ทีดินก่อนเลยครับ มาแล้ว210โอ้โหแรงจริงครับ แรงทุกคันนะผมความแรงมีพร้อมครับผม แน่ โอเคครับ มาดู145คันแรกเลยครับฮีโน่ครับผม โอ้ยออกตัวครับ เราเดินหน้าใหม่ครับผม โอ้ สุดยอด เมกาครับ เมกาค่ะฮีโน่เมกาครับคันนี้ เป็นเมกาครับเมกา145โอ้ฝุ่นครับ ผมใส่เมสแล้วนะครับกันฝุ่นนะครับแล้วก็กันวิบวับครับ แหมแรงครับผม ครับ แหม นี่ครับ เทถมดินนะผมงานถมดิน แรงจริงเลย ฮีโน่ครับฮีโน่ อึด ลั่นนะผม เดี๋ยวเรามาดู210กันต่อครับผม ไปดู210นะผม เอามา210ครับผม ตัวแรกของตอนนี้เป็นตัวแรกเลยครับผม เนี่ย มา210ครับ FRR แหมสมบัติเมียคันนี้ สมบัติเมียเจ้าสมบัติเมียคันนี้ โอ้สุดยอดไปยกเลย โอ้ ฝุ่นเยอะมากครับ แหมยกเลยครับ นี่คันนี้ถ่ายไปแล้วตอนนั้นมีพี่ตั้มวิ่งด้วยคันนี้แต่คันนี้มาใหม่ครับนี่ แหม เรียบร้อยครับ รอคันต่อไปแล้วผม เรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวรอคันต่อไปครับผม นี่ครับ <laughs> บีบแต่แล้วฟังเสียงต่อ <laughs> โอเคฟังเสียงท่อครับผม เดี๋ยว210มาแล้วผม มาแล้วครับ210อีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมเหมือนกันครับคันนี้ เดิมๆครับไม่ได้แต่ง นี่210เดิมๆครับคันนี้ จอด ดูเลย210 ฮีโน่น่าจะ2ครับผม อ๋อ นี่ครับ หน้างาน นี่ครับ อ๋อ ยกเลย นี่ครับ อู้ ไม่ เรียบร้อยผม นี่เรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยผม นี่ครับจอดเรียงสวยงามเลยครับ นี่ครับ ยกย้ำเลยครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นใส่หน้าเดี๋ยวจะใส่เป็นหน้าปกนะครับผมนี่ สวยสวย